นิทานเรื่อง โคมวิเศษแห่งป่าพ่อมดแม่มด บทที่1แผนที่เรืองแสง ณ หมู่บ้านเล็กๆ บนเนินเขาชื่อเบอร์รี่สกาย มีเด็กหญิงร่าเริงชื่อว่าเอลิล่าอาศัยอยู่ เธอมีผมหยักศกสีน้ำตาลแดง และดวงตาสีฟ้าใส ดังหยดน้ำค้างยามเช้า เอลิล่าชอบช่วยเหลือเพื่อนบ้าน อบพายเบอร์รี่หวาน และอ่านหนังสือเกี่ยวกับดินแดนมหัศจรรย์ เย็นวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังจัดหนังสือเก่าในห้องใต้หลังคาของคุณยาย เธอพบแผ่นหลังม้วนโบราณที่เปล่งแสงสีทองอ่อนๆ เมื่อคลี่ออก แผ่นหลังนั้นก็ก่อเกิดสัญลักษณ์เรืองแสงวนเวียน กลายเป็นแผนที่ที่มีจุดหมายชื่อว่า ป่าแม่มดวิชวูด ตรงกลางเขียนไว้ว่า จงตามแสงและคืนความสุข แผ่นหลังสั่นไหวและลอยขึ้นไปในอากาศ ก่อนจะห่อข้อมือของเอลิล่า อย่างนุ่มนวลกลายเป็นสร้อยข้อมือเปล่งประกาย ทันใดนั้น เธอก็โผล่มาอยู่ในป่าเรืองแสงที่เต็มไปด้วยเห็ดนีออน โคมลอยลอยละล่อง และต้นไม้สีพาสเทล เสียงเจี๊ยวจ้าวทำให้เธอสะดุ้ง โอ้โห นักเดินทางผู้มีสร้อยแห่งแผนที่ช่างหายากนัก สิ่งมีชีวิตประหลาดกระโดดออกมาจากหลังท่อนไม้ มันมีหัวเป็นจิ้งจอก แต่มีปีกแบบนกโรบิน ข้าชื่อพินโด ยินดีต้อนรับสู่ป่าวิชวูด เจ้ามาเพื่อหาโคมวิเศษแห่งความสุขใช่ไหม หาอะไรนะ เอลิล่าถาม ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความตื่นตะลึง พินโดกระพือขนปีก แสงแห่งความสุขของดินแดนนี้กำลังริบหรี่ และมีเพียงโคมวิเศษเท่านั้นที่จะจุดมันขึ้นอีกครั้ง และใช่ เจ้าคือผู้ถูกเลือก หนูเหรอ เอลิล่ากลืนน้ำลาย อย่ากังวลไปเลย พินโดยิ้ม เจ้ามีแผนที่ มีหัวใจที่ดี และตอนนี้เจ้าก็มีข้าแล้ว บทที่2สหายแสนประหลาด เมื่อเอลิล่าและพินโดออกเดินทาง เส้นทางในป่าเต็มไปด้วยหิ่งห้อย และลมอ่อนพัดเย็นชื่นใจ ไม่นาน พวกเขาก็พบกับมังกรตัวจิ๋วเท่าถ้วยชา มีเกล็ดที่แวววาวเหมือนฟองสบู่ ข้าชื่อปัฟฟินนะ ข้าพ่นไอปัฟมาร์ชเมลโล่ได้ เหมาะสำหรับฝ่าเส้นทางแคบๆ และพักกินของหวานเลยล่ะ พิมเดอร์หัวเราะ ต่อมาพวกเขาก็มาถึงทุ่งเมฆสีรุ้ง ที่นั่นมีสิงโตเมฆตัวใหญ่กำลังนอนกรนครอกอยู่บนก้อนเมฆ ตื่นได้แล้ว นิมบัส พินเดอร์ร้อง นิมบัสหาวออกมาเป็นสายฟ้าและลืมตาขึ้น ภารกิจเหรอ เอาสิ ข้ากล้าหาญและนุ่มพู เพื่อนคนสุดท้ายปรากฏตัวที่ป่ากระซิบ ซึ่งทุกต้นไม้เปล่งเสียงกล่อมเหมือนเพลงกล่อมใจ ใบไม้พลิ้วไหวเผยให้เห็นใบหน้าบนต้นโอ๊กเก่าแก่ ข้าคือทวินเดิลวิญญาณแห่งต้นไม้ ถ้าเจ้าต้องการหาโคม เจ้าต้องใช้ปัญญา ด้วยเสียงหัวเราะ ขนม และปริศนา พวกเขาก้าวลึกสู่โลกมหัศจรรย์แห่งป่าวิชวูด บทที่ 3 บททดสอบของป่า บททดสอบแรกคือเขาวงกตกระจก ซึ่งภาพสะท้อนพยายามทำให้พวกเขาหลงลืมตัวตน ข้าไม่ตลกนะ ป๊อฟฟินตะโกนใส่กระจก แต่ความตลกของเจ้าคือพลังวิเศษต่างหากนะ เอลิล่ากล่าวด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะนำความสุขมาเสมอ กระจกแตกเป็นผงระยิบระยับและหายไป จากนั้นพวกเขาต้องข้ามเนินเขาสะอึก ซึ่งทุกย่างก้าวทำให้เกิดเสียงประหลาด เอลิล่าหัวเราะจนเบอร์รี่ในจมูกกระเด็นออกมา ยิ่งหัวเราะ ยิ่งตัวเบา พินโดตะโกน ทุกคนหัวเราะกระจายจนบินขึ้นถึงยอดเขา บททดสอบสุดท้ายคือถ้ำแห่งชาวเหงา พวกเขาต้องเผชิญกับความกลัวของตัวเอง ทวินโดสั่นระลิก ข้าไม่อยากเลือนหายไปจากความทรงจำ เอลิล่ากอดลำต้นของเขา เจ้าไม่มีวันถูกลืม เจ้าคือส่วนหนึ่งของเรื่องราวของเราแล้ว ความรักและมิตรภาพของพวกเขาทำให้ความมืดกลายเป็นแสงอรุณ บทที่ 4 แสงของโคมวิเศษ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงสวนมหัศจรรย์ ที่มีโคมหนึ่งวันอยู่บนบัลลังก์เห็ด แต่มันดับสนิท เจ้าต้องแบ่งปันความสุขที่แท้จริงในใจ เพื่อจุดแสงให้มันอีกครั้ง เสียงลมพัดกระซิบ เอลิล่าก้าวไป ข้าชอบอบพายกับคุณยายที่สุด ปอฟฟินพูด ข้าชอบจามแล้วได้ฟองเมฆ นินบัสคำรามเบาๆ ข้าชอบงีบขณะเพื่อนร้องเพลงกล่อมใจ ทวินโดเอ่ย ข้าชอบเรื่องเล่าที่อบอุ่นใจ แสงทองค่อยๆ ปรากฏในโคม ก่อนจะสว่างไสวจนทั่วป่าวิชวูด สว่างวาบ ต้นไม้เต้นระบำ แม่น้ำร้องเพลง แม่มดหมุนไม้กวาดอย่างรื่นเริง เอลิล่ามองไปรอบๆ ขณะเสียงหัวเราะก้องกังวาน เราทำได้ ไม่ใช่เราอย่างเดียวหรอกนะ พินโดกล่าว เจ้าต่างหากที่ทำได้ด้วยใจดีของเจ้าเอง